ครับ 4 กรกฎาคมก็เป็นวันชาติของเขานะครับหลายที่เขาก็เตรียมจัดกิจกรรมมีปาร์ตี้กันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญเขาก็แสดงความกังวล เพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 ในสหรัฐเนี่ยยังคงน่าห่วงนะครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อ 50,000 คน
ค่ะ
เป็นวันที่ 3 ติดต่อกันเนี่ยนะครับที่เจอกันในแต่ละวันเนี่ยนะครับเป็นหลักหมื่นกันนะ
อืม
เนี่ยชาวแคลิฟอร์เนียเดินทางไปท่องเที่ยวชายหาดกันอย่างเนืองแน่นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก่อนที่ชายหาดหลายแห่งเขาจะปิดในช่วงสุดสัปดาห์เพราะว่ามีคำสั่งชั่วคราวเพื่อควบคุมการระบาดโควิด -19 เนื่องจากวิตกกันว่าจะมีคนหลั่งไหลไปเที่ยวจำนวนมากเพื่อที่จะฉลองวันชาติครับแต่บางชายหาดยังคงเปิดให้นะครับเปิดเป็นลานจอดรถ หวังลดความแออัดในส่วนของจำนวนนักท่องเที่ยวนอกจากนี้ประชาชนในรัฐนิวยอร์กครับมุ่งหน้าไปยังชายหาดหลายแห่งพักผ่อนในช่วงสุดสัปดาห์เช่นเดียวกันรถก็ติดคล้ายๆกับบ้านเราเลยอ่ะเวลาหยุดยาวอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ
เหมือนกันนะคะผู้เชี่ยวชาญออกมาเตือนค่ะบอกว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้จะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญว่าการระบาดในประเทศจะเลวร้ายยิ่งขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเขากังวลนะคะว่าการจัดปาร์ตี้ริมสระน้ำปิกนิกกันกิจกรรมที่มีคนรวมตัวกันมากๆเนี่ยจะทำให้การแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นสถานการณ์ล่าสุดของสหรัฐเราก็รายงานกันไปนะคะว่ารายใหม่ที่ตัวเลขเกินกว่า 50,000 คนเนี่ยวันที่ 3 แล้วติดเชื้อสะสมสูงกว่า 2,890,000 คนติดเชื้อใน 40 รัฐจากทั้งหมด 50 รัฐก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะหลายรัฐตอนนี้เนี่ยต้องออกคำสั่งให้ประชาชนสวมหน้ากากในที่สาธารณะแล้วก็แนะนำให้แต่ละครอบครัวเนี่ยฉลองวันชาติอยู่ในบ้านเถอะจำกัดจำนวนคนให้น้อยที่สุดด้วย
แล้วในแต่ละปีเนี่ยนะครับถ้าเขาไม่เจอเรื่องของโควิด -19 เนี่ยเขาก็จะมีงานพาเหรดมีการแสดงพลุที่จัดขึ้นในหลายเมืองเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าพอมันมีสถานการณ์โควิด -19 เขาก็ปรับตัวกันหันไปซื้อพลุมาจุดฉลองกันเองภายในบ้านหรือว่าจัดปาร์ตี้ริมถนนเนี่ยยอดขายก็โอ้โหพุ่งสูงขึ้นเลยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะพลุที่มันสามารถจุดที่บ้านกันได้เล่นกันเนี่ยนะครับทีนี้
อ๋อ
เรื่องที่เขากังวลต่อจาก
ค่ะ
การจุดพลุเนี่ยก็คือมันอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ก็ได้เนี่ยเพราะว่าไปจุดกันที่บ้านอ่ะ
จริงนะ